ในวันที่ 5 พฤศจิกายน ปี 2021 OutlawZ Thailand ได้มีกำหนดการเปิดให้ดาวน์โหลดเกม ตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายน เวลาบ่าย 3 จนถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน เวลา 5:59 และกำหนดการการทดสอบตัวเกม ตั้งแต่วันที่ 11 พฤศจิกายน เวลาบ่าย 3 จนถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน เวลา 5:59 และหากใครสนใจที่จะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปโหลดได้ที่เว็บ OutlawZ Thailand ส่วนระบบภายในเกมนั้นก็ยังคงมีระบบที่คล้ายคลึงกับ Infestation เช่นการซื้อของ การเก็บของ แต่ก็ยังมีระบบที่น่าสนใจอยู่บ้าง เช่นระบบการเกิด คุณสามารถที่จะเลือกเกิดได้ ไม่ว่าจะเป็นการเกิด safe zone หรือ random และอีกอันที่สามารถเกิดกับเพื่อนได้ ตอนนี้ยังเกิดไม่ได้ เพราะระบบน่าจะมาในอนาคต และผมก็มีคลิปตัวอย่างที่ผมได้เล่นและอัดคลิปไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปรีวิวเกม OutlawZ Thailand ไปนะครับ ก็ OutlawZ เขาก็ได้แบบ เปิดตัวทดลองให้เราได้ทดลองเล่นแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 11 จนถึงวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็ผมก็ได้ลองมาสักพักละ แต่ว่าก็ไม่ลองเล่นแบบเป็นแบบ 2-3 ชั่วโมงหรอก แต่ก็ลองมานิดหน่อยละ โอเค เราเริ่มกันเลยนะ ตั้งแต่อันแรกเลยนะ อันแรกนะ ก็คือเสื้อผ้า ไอเสื้อผ้าเนี่ยผม ยังไม่รู้นะว่าเขาจะไปในทางไหนว่าจะเป็นการ ซื้อหรือว่าเปิดแบบซื้อกล่องสุ่มกล่อง เหมือนแบบ PUBG หรือไม่ ไอ้ยังไม่แน่ใจเพราะว่าตัวเกมยัง แค่ทดลอง เปิดให้ทดลองเท่านั้น ตัวเต็มยังไม่มานะ ส่วนไอ้เนี่ย คือการ เหมือนล็อกเก็ต ของ WarZ คล้ายๆกันเลย อันนี้จะไม่มีความแตกต่าง ส่วนอันเนี้ยของเยอะแต่ระบบ ตัวเต็มนะผมยังไม่รู้ว่าเขาจะให้แบบซื้อเงินในเกมหรือว่าแบบ สุ่มกล่อง ถ้าเป็นซื้อเงินในเกมจะคล้าย WarZ แต่ว่ามันมีความหลากหลายกว่านะผมว่าชุด เยอะมาก แล้วก็ skill ก็จะคล้ายๆกับ WarZ เลย ก็จะมีความแข็งแกร่งความฉลาด skill ปืนอะไรไป ก็ปกติเลย ฟาร์ม ยิงซอมบี้ฟาร์มเอา ก็เหมือนคล้ายๆเดเอ WarZ ส่วนอันเนี้ย weapon เนี่ย ก็เหมือนจะเป็น skill พวก skill ปืนนะ เหมือนคล้ายๆ SCUM อันนี้ผมเดานะ เหมือนยิ่งยิงปืนนี้เยอะ skill ในการใช้ปืนนี้ก็จะเยอะ damage ก็จะเพิ่มขึ้น recoil ก็จะลดลงอะไรประมาณนี้ไหม อันนี้ผมยังไม่รู้เนี่ย ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ข้างล่างหน่อย แล้วก็อันนี้ achievement ก็เหมือนเป็นแบบภารกิจ เป็นภารกิจคล้ายๆที่เขาจะทำเป็นรายวัน อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ไอ้ที่เห็นเนี่ยมีเยอะมากไอ้ที่ให้ทำคือเยอะเกิน คือมี โอ้โห มีกี่อันเนี่ย เยอะมากเลย โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไร clan ก็มีตอนนี้มีอยู่2 clan เท่านั้น ไม่รู้ว่า clan ใคร clan ใครอยู่คนเดียว เลเวล10ละ โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจหรอก ว่าก็มี2ตัวนี้ที่น่าสนใจ เฮ้ย มีตลาดด้วย อ๋อ นี่ไง อันนี้ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย มีการซื้อ EXP 1 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 20 ชั่วโมงนะ Boost EXP นี่ไง มีการซื้อ นี่ไง เงินเติมซื้อกล่องเปิดสุ่ม skin ปืนนะ โอเค มีความหลากหลายนะ ผมว่าปรับตัวเข้ากับสถานการณ์เกมทุกวันนี้ได้นะ ไม่ใช่แบบเป็นเหมือน WarZ สมัยก่อน คือแบบนั้นมันผมว่ามันไม่น่าเล่นมาก โอเค premium account 1วัน โอเค ผมว่าน่าสนใจมากเกมนี้ โอเค มี EXP level EXP อะไรเนี่ย อันนี้ผมยังไม่รู้นะ ผมยังไม่ได้กดเลย แล้วก็อะไรสามารถเพิ่มเพื่อนได้นะ แต่ยังไม่มีเพื่อน เรื่องของการตั้งค่า อ๋อ มีภาษาไทยด้วย ลองดู โอเค อ๋อ ต้อง restart เป็นไร gameplay โอเค ช่างมัน โอเค อันนี้เป็น audio วิดีโอ อันนี้ผมปรับ low นะ เพราะผมเคยเข้ามาเล่นละ ผมรู้สึกว่าไอเรื่องภาพนี่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ภาพไม่ใช่กากนะ แต่ก็พอได้ แต่ว่ามันกินสเปคเกินไหม ความรู้สึก แต่อันนี้มันแค่ตัวทดลอง เดี๋ยวลอง รอแบบดูตัวเต็มไง เดี๋ยวเราไปกดเริ่มกันเลย ตอนเริ่มเนี่ยจะนานเลย เดี๋ยวผมขอตัด เพราะผมเคยลองนานจริง ตอนเข้าเซิร์ฟเนี่ย ผมว่าข้อเสียอีกอย่างนึง เซิร์ฟ16 จอยเซิร์ฟเลย โอเคครับ เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้ว โอ้มีเดี๋ยว ผมค่อนข้างที่จะหลอนกับเสียงเท้ากับเกมนี้นะ ดู map กัน safe zone อยู่ทางทิศใต้แล้วก็ airport อยู่ทางทิศเหนือ เดี๋ยวเราจะวิ่งไป airport กัน หวังว่าจะไม่มีคน หวังว่าจะไม่มีคนนะ แล้วก็หากใครได้ยินเสียงคีย์บอร์ดก็ ไม่ต้องแปลกใจไมค์ผมไม่ดีขนาดนั้น map ใกล้มาก ใกล้ถึงแล้วนี่ แต่ซอมบี้นี่เกิด โอ้โห ตามป่าเยอะมากเลย กราฟิกเนี่ย ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะกินสเปคนิดนึง ก็ใช้ได้อะ ซอมบี้เยอะมากเลย เนี่ย ตอนที่ผมเข้ามาในตัวเกมเนี่ย ผม กำลังคิดถึงไอ้เกมเกมหนึ่งก็คือ Dead Man Standing เนี่ย เหมือนไอ้พวก Engine อะไรเนี่ย ที่เขาเอามาสร้างเกม พวกนี้เหมือนเป็น Engine ตัวเดียวกันนะ เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นเสาสัญญาณ เดี๋ยวผมจะเดินผ่านไปนะ ผมจะเข้า airport เลย อีกอย่างซอมบี้เกมนี้แม่งโหดมากเลย โอ้เสียงลมแรงมาก เราวิ่งดีกว่า จะได้ถึงเร็วๆ ถ้าโดดนี่เหมือนนะเท่าที่ผมจำได้นะ ใครจำได้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อย <laughs> อุ้ย ซอมบี้เยอะจัด ไม่รู้ว่ามีคนไหมนะ ดูเหมือนว่ามันจะนอนไม่ได้นะ เกมนี้ WarZ ยังคลานได้นะ หมอบได้นะ เฮ้ย มีซอมบี้ เฮ้ย ทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นกันหมด เหมือนจะมีคนไปตายตรงนั้นนะ ผมรู้สึกได้ ไปอีกทางดีกว่า พวกปุ่มอะไรก็ เหมือนไอเกม WarZ กับทุกอย่างเลยนะ ก็เข้าใจง่าย เล่นง่าย แต่ส่วนปุ่มกดพูดคุยเนี่ยผมไม่รู้จักว่ะ ไม่รู้ว่ากดตรงไหน เผื่อมีคนผม เฮ้ย ซอมบี้แม่งสปาวเลยว่ะ ไอเสียงซอมบี้เนี่ยมันเหมือนเอาเสียงอันนี้มาว่ะ เฮ้ยเหี้ยซอมบี้มา นี่แค่หยิบของอะบ้าเอ้ย เฮ้ยโอ้โหยิง โอ้โหเยอะเยอะเชี่ยบอกว่ามันโหด ซอมบี้มันโหด โอ้โหมาทางอำเภอ ไม่น่าล่ะ โอ้ย หนีไปไหนได้บ้างถามจริง โอ้เยอะเกิน เฮ้ยเหี้ยเหี้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย What เฮ้ยนี่ เหมือนไอเกมนี้เลยว่ะเป็นฟิลอะที่แบบให้เพื่อนมาชุบได้ ใช่ไหม <laughs> เหมือนเราสามารถเลือกที่จะฆ่าตัวตายได้นะนี่กด E ค้างเหมือนไอ้ Battlefield ระบบนี้เจ๋งแล้วก็มีระบบนี่ไงเกิดตรง safe zone หรือจะ random 30 วินะประมาณ20 วิประมาณ30 วิ20 วิประมาณนี้ คือแม่งซอมบี้แม่งโหดมาก เหมือนนี้บอสนะตัวนี้เป็นบอสนะผมเพิ่งเจอเหมือนกัน เดี๋ยวเราเกิดแบบ random กันแล้วกัน คือไอ้ map ตัวทดลองเนี่ยมัน ไม่ค่อยใหญ่เอ้ยเกิดที่เดิมเลยว่ะ ที่มันซอมบี้มันโหดเกินนะบางที คือผมเคยเอาปืนนะไปยิงหัวนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันแบบ ยิงตายยากมาก ผมมีแต่อาหาร นี่อะไรปืนอะไร อ่ะอีกกระบอก เอามาสองกระบอกเลย อาหาร อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยมีการซ่อมปืนด้วย เฮ้ยเจ๋งว่ะ อันนี้แพ้ เฮ้ยเจ๋ง มีปืนมีพังด้วยนะ อันนี้ผมเพิ่งรู้นะ คือเฮ้ย อ๋อนึกว่ากล่อง คือตอนที่ผมมาเล่นก็ไม่ใช่ว่าผมเล่นแบบละเอียดนะ ก็แบบมาเล่นแบบ ผ่านๆเฉยๆตอนแรก เนี่ยเสียงกระโดดแม่งแปลกๆเห็นไหมได้ยินไหมออกมันเสียงเวลากระโดดมันออกเสียงมันร้องแบบออกข้างซ้ายหูฟังนะ โอเค ไม่เข้าเรา airport เดี๋ยววิ่งไปที่อื่นดีกว่า airport แม่งโหดเกิน เดี๋ยวไปหมู่บ้าน ทางนี้ ดู ถ้า map มันใหญ่นะมันน่าจะมีระบบสร้างบ้านเนี่ยเป็นเกมแบบ Survival แบบ Open World แบบ เหมือนพวก SCUM พวก DayZ อะไรอย่างงี้ แต่ผมหวังอย่างเดียวเว้ยอย่ามีโปรก็แล้วกัน <laughs> เพราะส่วนมากเนี่ยเกมมันจะเจ๊งเพราะโปรเนี่ยระบบการโปรไม่ดี โอเคพักเหนื่อยพักเหนื่อย เฮ้ย ข้างหลังเหมือนเป็นหมอกว่ะ เดี๋ยวเริ่มหมู่บ้านยังนี่ไงหมู่บ้าน ตอนนี้อารมณ์แบบบอสซีอยู่นะตอนนี้แต่มีระบบที่แบบน่าสนใจเยอะมากเลย น่าสนมาก ใครที่อยากลองเล่นก็สามารถไป โหลดในเว็บ OutlawZ ได้นะครับ เฮ้ยเยี่ยม มันตัวเมื่อกี้นี่ไอตัวบอสนะ เสียเฟสมา โอเค เฮ้ย เอาไงดีวะทำไมมันผมก็นึกว่ามีเฉพาะ AirPods ด้วย ไอตัวนี้ คือแม่งวิ่งเร็วมากนะวิ่งเร็วกว่าไอตัวธรรมดา เพิ่งเจอเนี่ย ขออนุญาตไปปิด เสียงเฟซก่อน โอเค มันโดดเข้าหน้าต่างได้ไหม โอ้โดดได้เจริญ เดี๋ยวเราหากระสุนก่อน อะไรเนี่ย มันเป็นระเบิดนะไม่รู้ หูมันหูดีมาก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาอยู่แล้ว เต็มหัวปืนเสียงดังมาก โอ้โหเยอะ เอาต้องตายนี่วะยิงหัว ไม่รู้อะไรเก็บมาก่อน บ้าเอ้ยโอ้โหโคตรเยอะเกิน ไป เสียงปืน เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ตายตายตาย มันเป็นยิงยากเลยวะ มีเงินมีเงินดอกเงิน โอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โหมาอีกตัวขอแม่นๆขอแม่นๆ เฮ้ยเกิน อะไร ไม่ก็ โอ้โหสองที มีปืนมีปืน ทิ้งไป เฮ้ย20 นัดได้อยู่ เฮ้ยนี่ไงเจอเกาะ สวย หากระสุนกัน อันนี้อะไรยา ลองใช้ดิ ต้องกดค้างด้วย เฮ้ยหมูเฮ้ยมีหมา โอ้โห เยอะเยอะถอยกันเหี้ย เสียงดังดังมากเสียงปืน มีแต่อาหาร โอ้เมื่อกี้เต็มเลยนะ มันยืนประชุมกันอยู่เมื่อกี้ มีไงกระสุนมัน รีโหลด ดรอป7 นัด กล่องน็อตกับตะปูเอาไว้ทำไมอ่ะ ปืนพก เราทิ้งปืนนี้ไป เก็บนี่ไหม เหมือนได้ยินเสียงซอมบี้คุยกันนะ <laughs> เฮ้ยแบนเดด สวย ปืนแล้วว่ะ เฮ้ยติดขยะ กระสุน อาหารอีกอะ มันทำไมมันเดี่ยมจัง <laughs> ของเฮ้ยซอมบี้ ของมันดอกไม่ค่อยเยอะนะ แต่ซอมบี้นี่เกิดเยอะมาก เย็ดแม่ เยอะเกิน โอ้โห ทั้งอำเภอทั้งอำเภอ ทั้งอำเภอ ดูว่าซอมบี้มันจะขึ้นรถได้ไหม เกมนี้ โอ้ search ได้ด้วย search รถได้ เจ๋งเลย โอ้มียา เจ๋งว่ะ เสียงซอมบี้เหมือน ไอเกมวอลซีเลย กระสุนหมด มันเดินแปลกๆว่ะ ไปหากระสุนกันอ๋อมีเงิน โอ้โหมาทางอำเภอ มาทางอำเภอมาทางอำเภอ ขึ้นหลังรถก่อน มันเดิน <laughs> เดินได้พร้อมกันเลยวะ นี่มัน กระสุนอะไรเนี่ย โอ้โหเยอะ มา หมดยัง ปั๊มยา มันก็ไม่ตีแรงนี่หว่า โอเค หากระสุนครับ 45 .45 เหรอ ขอเปลี่ยนปืนกัน อันนี้ก็ใช้เข้ามม แต่ไม่มีกระสุนนะดิ เช็คบ้านนี้กัน9x 18อันนี้อะไรอะขวดน้ำมันมีตัวไอตัวถึกตรงนี้ มาละเย็ดแม่โอ้โหขนลุกเลยวะ ถึงแล้วกู ถึงแล้วกู เฮ้ย ป้องมา มาแล้วมาแล้ว โอ้โหเหี้ยเหี้ยเกินเกินเกิน ดูหน้าตามัน เฮ้ย สามนัดตายนะตัวนี้ อ๋อยิงไม่ตาย drop เงิน ตัวนี้ไม่ drop อะไรเลย โอเคครับท่านผู้ชมก็มีประมาณนี้แหละครับ ตัวเกม ระบบตามที่เห็นเลยครับใครที่อยากลองเล่นก็สามารถที่จะไปโหลดมาเล่นได้ที่เว็บหรือไปที่เพจ OutlawZ Thailand นะครับ ก็สามารถไปโหลด มาลองเล่นได้นะครับตอนนี้เขากำลังเปิดให้ เล่นตั้งแต่วันที่ 11 จนถึงวันที่ 17 พฤศจิกาปี 2564 นะ โอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ